สบายดีก่อนเด็ก
สบายดี
โอ้ นี่ก็สิเป็นเด็กๆของพวกเฮาพี่น้องเนาะ อะไรยังน่ะ
ยกยกยก
ยกขึ้น ยกขึ้น ขนมข้าวต้มนะ โอ้โห น้องทูได้ยัง น้องเดียย่อได้ไหมน้องเดีย ปีนมาดู โอ้โห หลายพูดละ สองสามอันพี่น้องพูด
เฮาได้อันหนึ่ง
แต่บ่ โอ้ ได้กล่องใหญ่ ได้สองบ่
5,000
ป้าด แต่น้องทูเอาเบิดแพ็คว่า อันนี้ลูกชายสาวน้ำได้นี่
6 3 9 4 2
ป้าด แต่สมัยได้หลายแท้เนาะบาทนี่ ฮะ
หลายได้ล่ะ
ของเฮาเบิด 20
ฮะเด้ เบิด 40 ล่ะ เบิด 20 30 ล่ะ สบายดี สวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ แต่เด้อพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้อง พบพ้อกับสาวน้ำบรรยากาศตอนแลงๆประมาณ 4 โมงแล้วล่ะพี่น้อง ก็คือตอนนี้สาวน้ำก็เปิดร้านค้าเนาะพี่น้องเนาะ เปิดร้านค้าก็ประมาณสามสี่ ฮะ เออ ไปทาก่อนลูก ประมาณ 5-6 มื้อแล้วล่ะพี่น้อง แล้วก็เลยมีเอื้อยทางฝั่งไทยเพิ่นได้โอนเงินมาให้ 200 บาทพี่น้อง เพิ่นให้ซื้อขนมให้เล็กๆเล็กน้อย เพิ่นว่าน้ำจิตน้ำใจของเพิ่น อยากสนับสนุนสาวน้ำ เพิ่นว่า อยากสนับสนุนสาวน้ำ อยากซื้อขนมให้เด็กน้อย เพิ่นว่า เพราะว่ามีทั้งลูกทั้งหลานพี่น้อง เพิ่นมาซื้อขนมคู่มื้อคู่มื้อก็อยากให้กำลังใจเล็กน้อย สาวน้ำก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเอื้อยนุชเพิ่นหลายๆเด้อ ที่มีจิตใจซื้อขนมมาให้เล็กๆเล็กน้อย ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะ เดี๋ยวสาวน้ำก็เอิ้นเล็กๆมาแล้วพี่น้อง เพิ่นก็ตื่นเต้นหลาย เพราะว่าสาวน้ำว่าสิแจกขนมให้ฟรี บ่คิดเงินสักบาทนะพี่น้อง เพิ่นก็พากันดีใจ พากันแห่มา เพิ่นว่าสิเลือกเอาตามใจเพิ่น เพิ่นว่าบ่ให้สาวน้ำเลือกให้ เพิ่นอยากหยังก็ให้เพิ่นเอา ในงบ 200 บาทเนาะพี่น้องเนาะ ก็โอเค เดี๋ยวเฮาไปชมกันเลยว่าเด็กๆเพิ่นสิเอาหยังเนาะ นี่ เฮาก็มาเจอเล็กๆแล้ว มา มา มาก่อน นี่ สบายดีก่อนเด็ก
ๆ สบายดี
โอ้ นี่ก็สิเป็นเด็กๆของพวกเฮาพี่น้องเนาะ นี่มีผู้นั้นพร้อม ผู้ถ่าอยู่หั้นก็มีเนาะ
สบายดี
มื้อนี้เดี๋ยวสาวน้ำสิแจกขนมให้กินฟรีเด้อเด็กๆ ดีใจอยู่บ่ ดีใจบ่
ดีใจ
เห็นได้ทูจ้าดูเป็นบ่
ทูจ้า
เออ ไปบัดนี้เขาไปเลือก อ้าว จะเอาตัวใดก็ได้ ไปหน่อยน้องหง จ้าน้องเขาน่ะ งบ 200 บาทเด้อ บ่ให้เกิน 200 บาทเด้อ นี่
เท่าไหร่พันกี่
เอาไปเอา
เป็นแสน
บ่ให้เกินร้อย บ่ให้เกินเงินแสนหนึ่ง
บ่าวไล่สิเอาหยัง
บ่ให้เกินแสนหนึ่ง
เบิดหาคนแล้วบ่ให้เกินแสนหนึ่งนะ ฮ่า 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 แม่ให้ แม่ให้ลูก เอออ่านนะแม่
เอา
เอ้ยหงเสียหยัง
เอาแถวนี้
เสียหยังเอ้ยหงน่ะ
เอาแม่น้องน้ำดิโดน้ำขาว
เอาอยู่พี่พี่ได้เหรอ
เออดิโดผลเออ
อันนี้โดเออ พอบ่
เดี๋ยวเอาแล้วบ่เออ
พอแล้วบ่เอาอีกบ่ เอาอีกขนมน่ะ
เอาขนม
เอาขนมบ้านนี่ซะขนมหยังลูก
เพ่มาเอาขนมพี่แม่เอาให้ไว้
นี่ไหลลีโดแล้ว
ไอ้ทูเราขนมยังไอ้นิวไอ้นิว
เมื่อกี้บ่จะได้ตัวแข็งติลูก
เอาตัวนี้
พูดในแก๊สพูด
เอาตัวนี้เขายังเอา3,000
บ่เอาตัวแข็งบ่เออเอาตัวนั้นละพอบ่ ฮะน้องทู นี่ลูกขนาดตัวบ่แข็งนะในแพ็คค่ะ ไปเอาไปลูกไป
ไอ้กันชอบมัน
นี่ท่อมันนะวิว ใครเอาลูกใครเอา มันแข็งตัวนี้ค่ะวะ อันนั้นแม่
เอาเดียว
เออลายไปแล้ว
หยากกูมู
คนมอยกายตอนนี้เด้อ
ฮะขนาดท่อนะไปวิวพูด
เอาแม่หงฟ้า เอาแม่ทูฟ้า
นี่เล็กๆเพิ่นดีใจแห้งพี่น้องเอ้ยเพิ่นตื่นเต้น สาหนามแจกขนมค่ะ บ่จะได้ตกแข็งค่ะตัวบ่แข็งเลยลูก
เอาหนูแม่เอาเสียวให้
ป้าเตอเห็นของฟรีนี่ลูกเฮียบอสนี่เฮ็ดคักขนาดเนาะ แลขนมทงใหญ่บ่ทงละ20,000ตัวนี้พี่น้องประมาณ10 40กว่าบาทพุ่นแล้วจังว่า30กว่าบาทประมาณนี้ล่ะ ไหลยังกันแน่น่ะยกขึ้นดูไหลยังน่ะ
ยกยกยก
ยกขึ้นยกขึ้นขนมข้าวต้มนะ โอ้ โหน้องทู่ได้ได้ยังน้องเดียย่อได้ไหมน้องเดีย ปินมาดู โอ้โหไหลพูดละสองสามอันพี่น้องพูด
ป้าหมดเลยเขาได้อันหนึ่ง
แต่บ่โอ้ไหลกองไง ได้สองบ่
5,000
ป้าแต่น้องทู่เอาเบิดแพ็กว่าอันนี้ลูกชายสาหนามได้นี่
6 3 9 4 2 5
ป้าแต่สมัยได้หลายแต่เนาะบาทนี่ฮะ
หลายได้ล่ะ
ของเขาบัดเศร้า
ฮะเด้เบิด40ล่ะเบิด20 30ล่ะ โอ้ยลูกชายแม่ก็ได้เนาะเห็นมาเป็นลูกแม่ขาก็ได้
เอาเอาพี่เอาพี่
ยาเด้เสียเอาหยังยาก็ได้ แม่สิให้แต่เด็กหน่อย คนใหญ่กับยาคือกัน เอาลูกอ่ะ
เอาของเย็น
อ่ะโถย
เย็น
พูนทอนเอาไอ้วิวคุณเนาะ
ของญาติ
หันยาไวตามิวยานุ่มไวตามิว
ญาติยาของแก
เอาให้น้องเนี่ย
น้องอันหนึ่งเลยนะ
ว้าวย่า
ไอ้วิวอะไรก็จะบอกอันชงขนมใหญ่นะนั่นเนอะ เปลี่ยนใจทุกอัน
เอาไว้บ้านี่
เปียเอาคืนคนในตัวนี้อันตัวเอานั้น เอาคืนเอาคืนเอาคืน
พอบาท พอแล้วเบิดกำหนดแล้วเบิดกำไร
โยขวดละ10ละ10หาอันก็50ล่ะ
เออ
สิเอาหยัง
เอาไว้เอาก่อน
อย่าให้ได้เพิ่นบ่แจกให้ได้
เอาตัวเดียวเพิ่นแจก
เพิ่นบ่แจกได้
เดียวออกไปไม่หลุดก่อน
สิเอาหยังน้องเดียบาดนี่
น้องเดียมีอยู่เลย
โอ้ยสะออนแต่เพิ่นเลือกเนาะลูกค้าอันเล็กๆก็ได้ระวังมือเด้อระวังมือเด้อ
มันเอาอีกละ นี่
เอาตัวนั้นโอ้ยสะออนเพิ่นเปลี่ยนหลายอันเนาะบาดนี่
ยังอยากได้ตัวนั้นแฮะ
พอแล้ว
พอเด้อบาทนี่
ออกมาบาดนี่ออกมานอกพี่บาดนี่คันไปพอแล้วนะ หันหมอทูกก็สิเอา <coughs> น้องทูกก็สิเอาอีก
แม่เปียกอันนั้นน่ะ
เฮ็ดเข็มเด้ฮะ ไปออกไปนอกพุ่น
เอาบาท
ไปออกไปพุ่นพนาเจ้าเด้เพิ่นบ่ให้ขนมได้ไผให้นะไป ไปยังยัง ยังออกไปนอกพุ่นมานี่
เอาไหม ไปได้ไปเอาไหม
มาอะไรแม่ไอวิวก็ได้
เลยอันป้าอยู่หันป้าว่างอยู่
ของเปลี่ยนใจอยู่หันเฮ้ย
เอาคือไอ้นี่ดูดบ้างนะมันแซ่บแห้งหลุด
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิเอาให้เนี่ยมันสิตกลงมาแตกนะ
ซีเบิ้งซีเบิ้งกันหมดเสืออยากได้น้ำคือไอ้
เอา
ว่า
ไปออกไปนอกพุ่นไปนี่ไปขอบใจเอื่อยเพิ่นในได้บ้านี่ ไปพากันออกนอกก่อน
พอบาทนี่แล้วนะ
ออกมาบ้านี่ออกมาอยู่เลินพี่ลูก ป้าเตอไหนผู้ละลายแท้อันนี้ มาเด้อเด็กๆเด็กๆมาพี่ นี่พี่น้อง เลยยินว่าสาหนามสิเอาขนมให้พากัน
10,000 50,000 ว่าจะเบิด60,000ละ
<laughs> มาในเมื่อกี้ ไว้มาขอบคุณเพิ่นก่อนได้ไหมลูก
ขอบคุณเพิ่นก่อนไปลูก
มาดีๆมาจบเจือ มายืนทูจาก่อน อ้าวว่าน้ำแม่เด้อแม่สิพาว่าเด้อขอบบุญขอบคุณได้หลายเด้อนี่แม่
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ
ให้ เอื้อยให้แม่อ่ะ ให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งเด้อนี่แม่
ให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งเด้อ
ให้ลำลำรวย
มีให้ลำลำรวยๆให้ลำลำรวย
ๆห่าน อันดีใจบ่บาดนี่
ดีใจ
ดีใจบ่ล่ะ ห่านทูจ่ารู้ทูจ่าได้ได
จ้า
พากันทูไว้ไว้ ทูจ่าไว้ไว้
ทุจ้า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 
เด็กๆเด็กๆเพิ่นได้ไล่ได้เด้อพี่น้องเด้อก็ต้อง ขอบบุญขอบคุณเอื้อยนุชได้ได้เด้อที่เพิ่นซื้อขนมให้เด็กๆ
ไปละลายเด็กน้อย เด็กน้อยพื้นบ่เว้า
ได้ยินว่าของฟรีละแล่นล่ะพี่น้องได้ยินว่าของฟรีเพิ่นก็แล่นล่ะ หากบ่เห็นมักงัวมื้อนี้มักงัวบ่เห็นมามือเขาแจกขนมก็ได้เนาะ
เนี่ย
แซ่บบ่ลูก เอาจังอันเจ้านะ
โดย
เลยจังอันนะกินยังนะ
เป็นนี่โด
ดีโดมันยังอีกอันหนึ่งนะ
เฮ็ดเข็มเฮ็ดเข็ม
ไอ้ไล่ได้ได้ยัง
ได้น้ำสกล้วย
น้ำสกล้วยน้องเดียได้ได้ยังย่อมึงดู
ได้น้ำสกล้วย ได้เฮ็ดเข็ม
โอ้ได้เฮ็ดเข็มไอ้วิวเด้
ได้น้ำสกล้วย
โอ้นี่น้องหงอันนี้ได้ดีโดน้องหงนะ นี่แหละพี่น้องเด็กๆเด็กๆอันลูกค้าประจำพี่น้องเอ้ย ถึงสีบางเทื่อก็ให้เงินบางเทื่อก็เอาซื่อๆหอบเอาคือลูกชายสาวน้ำเนี่ย มาบ่ไรนี่กำเอากำเอาเอากำไปปั่นหมูพร้อม
กำแล้วเพราะว่าเมื่อขอเงินยากเลยมา
น้ำกล้วยน้ำกล้วยแบบนี้มากล้วย
อันนี้แม่
โอ้ยสมาเฮตาโลเถอะเอ้ย มือได้งานมันเกิดจ้ะนะ
ด้วยก็กู
เมื่อกี้สิจัดบ่งานมันเกิดนะโล
เขากับ
โลยแล้วเด้อ
เขาก็สิจัดงานวัน งานวันสิจับ
บ่ เออนั่งลงนั่งลง อัน
เขาก็สิจับ
ผู้ใดสิเป่าเค้กนะ
เขา
เงยหน้าขึ้นมาก่อน
เขา
สิเป่าเค้กบ่ โดยแล้วเด้อ
ว่าผู้ละอันเด้อ
โดยเด้อคันเว้าเออนะแม่บ่จัดให้ต้องโดยเด้อ
โดย
เออต้องโดยคันบ่โดยหั่น
สิเด้อ
บ่มีผู้ใดแพงไหนคันเว้าบ่จบนะเด้อ
ให้นี่ดู
บ่แม่นแนวเด้ออัน
โดยละ
แนมนำเด้อ อันเห็นในบ่อนนอนแม่หาเห็นในบ่อนนอนนี่ให้หาที่เป็นอันอื่น
ให้นะว่าของดีมาบอกแม่ว่าย่าบอกว่ากันผีได้เหรอวะ
ให้ที่เป็นอันอื่นต้องแนม
นี่พี่น้องเอ้ย เด็กๆเพิ่นก็ได้กินเด้อเด้อนี่เด้อ
ช่อย โอ้เจ้าแต่ลุงพกเพิ่นเอามาสองอัน
โอ้ กินเบิดแล้วถิ่มใส่ขยะได้อลูกเด้อ อย่าถิ่มทั่วถีบแล้วมันหกมันหกคนบ่อยากเข้าหานหาได้
โด ย เขาโดย
ต้องโดยได้คันบ่เว้าโดยน่ะบ่มีผู้แพงเด้อ
น้องทูบ่โดย
เออต้องโดย ห้ามเออเด้อ
อันละ3,000ดิโดน
แม่นแล้ว เย็นๆนะมันเป็นแบบซอกกล้วยนะ นี่แหละพี่น้องสาวน้ำก็ได้เอาขนมให้เด็กๆแล้วพี่น้องเพิ่นกับพากันดีมุกดีใจพากันตื่นเต้นได้ยินว่าสาวน้ำสิแจกขนมให้ ก็คือมีเอื่อยทางฝั่งไทยพี่น้องเพิ่นได้เห็นคลิปสาวน้ำในไทยวิถีชีวิตหรือว่าเปิดร้านค้าเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เลยอยากสนับสนุนสาวน้ำอยากซื้อเครื่องน้ำสาวน้ำแล้วก็อยากแจกให้เด็กๆให้เด็กๆได้กิน
เมื่อนั้นก็เอาโดชื่อให้กินมานี่ก็
เนาะพี่น้องนี่ก็เป็นลูกชาย
มานี่ก็เจ๊ชื่อให้กินมานี่
ทูจ่าดูลูก ทูจ่าก่อน
เงินเจ๊
จ้า
เมื่อกี้ดีใจว่าได้กินขนมฟรีดุ
ดีใจ
เด้อดีใจแต่อย่าใหายเด้อวันนี้เด้อ กับประมาณนี้แหละพี่น้องตะกี้สาวน้ำกาตอนบ่ได้เปิดร้านค้ากาพี่น้องเอ้ย กะเวลาเฮ็ดเล็กๆเล็กน้อยกะซื้อให้กินตลอดนั่นแหละไม่ว่าอีต้นนะลางคนกะ บ่ได้มีเงินซื้อเฮาก็เอาให้ซื่อๆหั้นนะพี่น้องเฮาก็บ่ได้คิดนำคุกกิ๊กคุกกี้ เนาะพี่น้องเนาะ
ดีโดบักกี้นะครับ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา4 โมงเกือบ5 โมงแล้วล่ะพี่น้องแต่เงินก็ยังบ่ทันได้เอาดอกพี่น้องยังอยู่หมองเพิ่นฝากมาพุ่นละ แต่ว่าสาหนามก็ให้ตาเสียให้ตาโอลิเพิ่นเอามา ให้200 บาทเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเด็กๆเพิ่นก็ดีใจแห้ง พากันเอาปุบปับปุบปับอยู่จักไผเอาหยังและเฮ็ดตกแตกน้ำก็มี
ยากยังพื้น
ยาก็ไล่น่ะยาเพิ่นก็เอา
ยากยังพื้นได้กินน้ำเจ๊
ไวตามิลยาก็ไล่ไวตามิลขวดหนึง
ได้กินน้ำเจ๊ใหญ่ใจดีเพิ่น
ก็โอเคเด้อพี่น้องเด้อสาหนามเองก็ดีใจแทนเด็กๆได้ๆเด้อที่มี ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ยังมองเห็นแล้วก็อยากสนับสนุนร้านค้าน้อยๆของสาหนามเนาะสาหนามเองเปิดร้านค้าแล้วเพิ่นก็อยากซื้อขนมให้เล็กๆเล็กน้อยเพิ่นว่าอยากให้เล็กน้อยได้กินหั้นนะเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็อยากสนับสนุนสาหนามพร้อม ก็ซื้อเอาเครื่องน้ำสาหนามแล้วก็ แจกให้เด็กๆเนาะพี่น้องเนาะ สาหนามเองก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเอื้อยนุชได้ๆเด้อเพิ่นก็อยู่ทางฝั่งไทยเนาะ ก็ขอให้เอื้อยเพิ่นลำๆรวยๆเด้อให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งพี่น้อง ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเพิ่นให้มาสำนีก็ขอให้เพิ่นได้หลายไปกว่านี้ ให้เพิ่นถือเลขถือหวยพร้อมพี่น้องเพราะแล้วมาสนับสนุนสนามอีกเนาะ